มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเผย เตือนมรสุม สามสิบแปด จังหวัด ฝนตกหนัก เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนของทางภาคเหนือ และประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก มีฝนตกหนักบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมานะคะ จะมีกำลังแรงขึ้น โดยจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กนะคะ ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ อันหนึ่งนะคะ พายุดีเปรสชัน เจิมปากา บริเวณประเทศจีนตอนใต้จะมีศูนย์กลางอยู่ห่างจากเมืองฮานอยประเทศเวียดนาม ไปทางตะวันออกค่อนทางเหนือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร พายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยนะคะ ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กในช่วงของฤดูฝน การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันจะมีน้อยลงค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากนะคะบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากนะคะบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ตค่ะ ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมานะคะ ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะคะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ